อึ๊บโอเคได้ว้าวดูดิ ไอ้นี่อะไรเนี่ย Massive Bear เหรอ เย็ดเคอย่างใหญ่เล่นมากี่ปีวะเนี่ย โอ้โห
Familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้ถ้าคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel จ้าวันนี้ห้ารู้กันอีกเกม Workout Strongman Simulator ใช่ไหมเออ ใช่ Strongman Simulator ถูกแล้ว โอเค วันนี้เราเข้ามาอยู่ที่ New World แล้วหลังจากที่คราวที่แล้วครับ เราออกกำลังกายอยู่ที่ตรงนี้ ตรงนี้ครับเป็นสำหรับผู้เริ่มใหม่ ตอนนี้เรามาที่อ่ามันเขียนว่า next world ครับก็คือ move อ่ามันให้เราลากถังขยะนี้ออกมา ถ้าเราลากออกมาได้ เราจะสามารถไปที่โลกของแห่งใหม่ได้นั่นเอง แล้วก็ในโลกแห่งใหม่นี้เนี่ยก็จะมีสิ่งออกกำลังกายเยอะแยะมากมายให้เราออก ผมคิดว่าถ้าเราออกกำลังกายในโลกใหม่นี้แล้วเนี่ยเราจะได้ energy เยอะมากขึ้น ผมจะลองลากอันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ยไปลองลากอันนู้นก่อนเลยแล้วกันนี่อันแรกอันแรกครับอันแรก เฮ้ยแล้วก็มีหุ่นเต้นเหมือนอ่าเหมือนตุ๊กตาเป่าลมอ่ะ เฮ้ย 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 มาเดี๋ยวลองเราเฮ้ยอ๋ออันนี้ไม่ได้เป็นกระป๋องน้ำกระป๋องเว เฮ้ยเราก็ลากมันหนืดหนืดอยู่นะเฮ้ยแค่กระป๋องเวก็หนักแล้วเหรอเนี่ย protein snack โอ้โหอันละสามร้อยแต้มเย็ดเด้เฮ้ยเขาบอกว่าอะไรฮ่าฮ่าฮ่าผมอ่านไม่ออก <laughs> โอเคเราลากไปต่อครับ protein snacker snacker เหรอก็คือกระป๋องโปรตีนนั่นแหละเอาง่ายๆคือกระป๋องเวโปรตีนนี่แหละเออเราลากกระป๋องเวโอ้โหเดี๋ยวเราลองลองไปลากอันนี้ดูซิอันนี้คืออะไรอ่ะ เอ่อ kettle kettlebell เหรอ kettlebell คล้ายๆดัมเบลไหมลองอันเดียวก่อนอุ้ยอันเดียวได้อันเดียวได้สองอันล่ะสองอันก็ยังพอไหวอยู่นะแต่หน่วงๆนะสองอันอันนี้อันละเท่าไหร่เย็ดเด้อันนี้อันละสี่ร้อย สี่ร้อยสองอันแปดร้อยลองห้าหกอันเลยแล้วกันโอ้หกอันก็ไม่ไปครับ เหลือห้าล่ะเหลือห้าได้อยู่แต่ว่า ลำบากสี่ล่ะอ่ะสี่พอไหวครับผมโอเคเราลากอันนี้สี่อันพอไหวนะโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอปั๊มแต้มไปเรื่อยๆผมจะขอเอาสัก หมื่น แต้มอีกรอบแล้วผมจะไป squat ให้แต้ม หมื่น แต้มหมดแล้วเราจะมายกอันนี้หกอันดูว่าเราจะไหวหรือเปล่าไปดูกันโอเคตอนนี้ผม หมื่น แต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ผมจะไป squat นะมันมีแค่ squat อย่างเดียวใช่ไหมเออใช่เราจะลอง squat หมื่น แต้มหมดแล้วเราจะลองดูว่าระหว่างกระป๋องเวย์โปรตีนกับไอ้ตัวเนี้ยเราจะสามารถยกลากไปได้อันละอย่างละหกอันหรือเปล่าเราลองดูครับ squat เลย มาจัดไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หกอ่ะเจ็ดอ่ะแปดโอ้เดี๋ยวขอ squat ให้แต้มหมดเลยแล้วกันไม่ต้องนับได้ขี้เกียจนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันโอเคตอนนี้ หมื่น แต้มก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยครับเฮ้ยจากเมื่อกี้เรายศแค่ weak noob เรากลายเป็น noob เฉยๆแล้วคราวนี้เออเหมือนยศเราจะเลื่อนขึ้นมาเฮ้ยโอ้ดูดูเราก็เริ่มกล้ามใหญ่ขึ้นเลยนะดูดิ โอ้โห ดูครับ เย็ดเคกล้ามใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราลองกระป๋องกระป๋องนี้หกอันเราลากได้อยู่แล้วครับผมสบาย แล้วอันนี้อ่ะอันนี้หกอันผมว่าได้อ่ะ เฮ้ยมันลากผม อุ้ยได้แต่ยากนะยากลำบากอยู่เริ่มยากลำบากอยู่นะเพราะว่าเราผมว่าเราต้องอีกสักหมื่นแต้มอีกสักรอบอะน่าจะลากได้โอ้แต่รอบนึงได้ สี่พัน แต้มเอ้ยก็คุ้มนะคุ้ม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 เพิ่มแต้มเร็วขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมคราวนี้ขอเอาสัก สองหมื่น แต้มแล้วผมจะไป squat ให้หมด สองหมื่น แต้มนะแล้วไปเจอกันครับไปฮะลากไปอึบอึบฮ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 ึบเอ้ยอืมอืมอืมเออโอ้มันออกแรงเยอะมากเอ้ยเอ้ยถึงแล้วถึงแล้วอีกนิดนึงเฮ้ยเออเออโอ้โหโอเคได้ทีละ สี่พัน แต้มเดี๋ยวเราไปเจอกันตอน สองหมื่น แต้มครับไปโอเคตอนนี้ผมมี ยี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ เค แล้วก็คือประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่าแต้มนะฮะเดี๋ยวเราจะไป squat จนหมดเหมือนเดิมครับผมนี่เป้าหมายต่อไปคือไปถึงเฮ้ยเดี๋ยวเราเราลองไปลากอันนี้อันนู้นดีกว่าไหมมันชื่อว่าอะไรอ่ะมันชื่อว่าอะไรอ่ะ medicine หรือ medical ball มันน่าจะเป็นลูกบอลอะไรสักอย่าง เฮ้ยแต่มันมันลากง่ายมากนะ อันนี้ได้สี่ร้อยใช่ไหมถ้าลูกบอลนี้มันจะได้ลูกเท่าไหร่เดี๋ยวเราลองลากสักสองลูกดูลูกละสองร้อยเฮ้ยแสดงว่าอันนี้หนักกว่าไอ้ผมว่าอันนี้หนักสุดเดี๋ยวเราลองลากอันนี้ดู อันเดียวไหวไหมเฮ้ยอันเดียวก็ยังไหวว่ะอันเดียวก็ยังไหวนะอย่าบอกนะได้ห้าโอ้ได้ห้าเฮ้ยแล้วอันนี้ล่ะผมอยากรู้ว่าอันไหนแต้มเยอะสุดในนี้ผมว่าอันนี้แน่เลย โอ้ ยางรถครับผมเฮ้ยมันยังมี new world อีกเหรอเนี่ยเฮ้ยโอ้ยางรถได้เจ็ดร้อยห้าสิบเดี๋ยวลองดูว่าเราจะลากได้สักกี่อันนะยางรถเนี่ยสองอันไหวไหมสองอันก็ยังไหวครับสามล่ะ เฮ้ยสามเริ่มไม่ไปแล้ว เฮ้ยสามอันไหวครับสามอันไหวแต่ว่าลากเลือดเลยนะ <laughs> โอ้โหสามอันไหวแต่ว่าลำบากหน่อยโอเคเดี๋ยวเราไป squat ดีกว่านะเป้าหมายของวันนี้นะผมจะลากทุกอย่างเลยในใน world นี้นะเดี๋ยวใน map นี้ผมจะลากทุกอย่างเลยให้ได้หกอันนะครับผมเดี๋ยวเราไป squat สองหมื่นแต้มนี้แล้วมาลองมาลากดูอีกทีนึงนะครับไปเรียบร้อยครับขึ้นแท่น squat ไปครับจัดไป สองหมื่นที่ฮึด ฮึด ฮึด ฮึดเดี๋ยวเราไปดูตอนที่ squat หมดเลยดีกว่าผมจะกอไปอย่างรวดเร็วแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปตอนนี้ก็แต้มใกล้จะหมดแล้วนะครับน่าจะอีกสักทีสองที อีกหนึ่งทีพอดีเป๊ะโอเคฮึบโอ้โหก็ไม่แตกต่างสักเท่าไหร่นะโตขึ้นมานิดนึงนะตอนนี้เรา squat ไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรอบนะเดี๋ยวเราลองลากอันนี้สักห้าอันดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเลยแล้วกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ไปครับ อ๋อเราต้องตัวใหญ่กว่านี้สี่ล่ะห้าห้าก็ไม่ได้ครับไม่ไปเลยสี่ก็พอได้สี่ก็พอได้อ๋อผมรู้แล้วเราต้องตัวใหญ่กว่านี้ครับตัวสูงๆเหมือนเขาเราถึงจะลากได้เพราะว่ามันเรียงกันอย่างเงี้ยอ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวเราลองลากอันนี้ดูอันนี้ดูอันนี้น่าจะได้ผมว่าหกอันนะอันนี้หกอันน่าจะได้เวทเนี่ย อึ๊บโอเคได้โว้ดูดิไอ้นี่อะไรเนี่ย Massive Bear เหรอเย็ดเค อย่างใหญ่เล่นมากี่ปีวะเนี่ยโอ้โห อ่าเราลากอันนี้อึ๊บ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะลองลากหกอันสักสามอย่างดูนะเฮ้ยนี่มันลากโชว์ครับมันขิงมันขิงไอ้เวนโอ้โหมึงลากไม่ได้ก็แปลกแล้วเฮ้ยอันนี้ได้แค่สามอ่ะอันนี้ได้แค่สามนะอ๋อลูกบอลนะได้แค่สามครับผมอย่างอื่นได้หกไหวไหมเรายังไหวอยู่น่ะแต่ว่าหน่วงหน่วงนิดนึงอ๋อหน่วงหน่วงนิดนึงมาดูกันว่ารอบนึงเนี่ยจาก หกพัน จะเป็นกี่กี่พัน หกพัน เป็น หนึ่งหมื่น แสดงว่าได้ สี่พัน น่ะก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่มันต้องไปลาก weight ด้วยอ่ะผมจะลองไปพ่วง weight ด้วยแล้วกันมาหกอันลากปึ๊บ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 ลากมาแล้วก็อันนี้ด้วยหกอันเออได้สามได้สามนี้เดี๋ยวลอง weight ดูว่าจะได้ weight สักกี่อันนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเลยแล้วกันลองดูเฮ้ยได้ว่ะได้โอ้โหแต่ยากมากได้แบบยากลำบากเออเออเออดูดูครับจาก หนึ่งหมื่น จะเป็นเท่าไหร่เออหนึ่งหมื่นเป็นหมื่นแปดอู้บวกมา แปดพัน คะแนนเอ็ดเคเยอะมากโอเคคราวนี้ผมขอ ห้าหมื่น ห้าหมื่น แล้วเราไป squat กันว่า ห้าหมื่น แต้มหลังจากเรา squat แล้วเนี่ยเราจะตัวโตแค่ไหนเราจะไป New World ได้ไหมลองดูว่าอันนี้ New World มันต้องต้องไปยังไงอ่ะต้องลากอันนี้ออกมาแน่เลย โอ้โหผมว่าไม่ไปอ่ะ เฮ้ยเราลากได้แล้วนี่เราลากได้แล้วนี่เฮ้ยเราเปิดได้แล้วแต่เรายังไม่ไปครับวันนี้ผมจะขอทำภารกิจคือลากทุกอย่าง full option ก่อนค่อยไปนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอไปปั๊มแต้ม ห้าหมื่น แต้มเดี๋ยวเรามาเจอกันครับไป โอเคตอนนี้ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยสาม ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะน่าจะประมาณนั้นแหละอีกรอบนึงขออีกรอบนึงอะลาก weight อีกรอบนึงแล้วกันนะคราวนี้น่าจะครบ ห้าหมื่น แต้มนะครับมาฮึบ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 เรียบร้อย ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสองพัน แต้มเดี๋ยวเราไป squat กันว่า ห้าหมื่น แต้มเนี่ยเราจะเพิ่มมาสักกี่ครั้งตอนนี้ดูครับมันมีแต้ม squat อยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแต้มนะครับแล้วเราจะ squat ให้หมด ห้าหมื่น แต้มเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรา squat จนหมด ห้าหมื่น แต้มเนี่ยเราจะได้สักกี่ครั้งนะครับเพิ่มขึ้นมาสักกี่ครั้งไปกันเลยฮะฮึบมาไอ้หนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะโอเคตอนนี้แต้มเราหมดเป็นที่เรียบร้อยครับเหลืออยู่แปดร้อยแปดสิบสาม Energy นะครับแล้วก็ squat เราขึ้นมาสองร้อยสามสิบเจ็ด squat สามร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบเจ็ดครั้งเออประมาณหกสิบเจ็ดครั้งนะครับที่เพิ่มขึ้นมาถูกหรือเปล่าถูกแน่นอนโอเคผมจะเอ้ยตอนนี้เราตัวโตขึ้นแล้วครับโอ้โหตัวโตจากเดิมขึ้นเยอะเลยนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเรามาลองลากยางกันห้าอันเนี่ย โอ้โหยังลอยอยู่ มันต้องกี่ครั้งวะเนี่ยสามสี่ล่ะสี่ก็ยังอุ้ยได้แล้วสี่ลากได้แล้วครับผมรู้แล้วผมรู้แล้วเฮ้ยลากได้มันลากสบายเลยแหละแต่ว่าถ้าสี่อันเนี่ยมันจะเรียงกันเยอะไปเราต้องลากมาอย่างนี้ นี่ผมต้องค่อยๆลากออกมาอย่างนี้ครับนี่คือเทคนิค อ่าแบบนี้ได้แล้วนี่แล้วก็อันนี้หก อ่าแบบนี้ได้แล้วครับแล้วก็อันนี้สาม โอเคเฮ้ยสบายพลิ้วเลยแล้วก็อันนี้หก โอ้โหยังสบายอยู่ผมรู้แล้วที่มันลากไม่ได้เพราะมันเรียงกันสูงเกินไปครับผมมันเลยทำให้เรา ลอยตัวลอยเออแต่ว่าถ้ามันอยู่กับพื้นนี่เราลากได้โอ้เป็นไง เป็นไงหนุ่มล่ำกล้ามโตโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห ผ่านไปครับสำหรับ mission ในวันนี้เดี๋ยวเราไปดู world ต่อไปกันเลยด้วยกันว่ามันจะอลังการงานเบิ่มขนาดไหนนะฮะโอ้โห เฮ้ย เราเป็น Massive Noob แล้วกลายเป็นแบบเหมือนที่เราเจอเขาต้นคลิปอะไอ้ Massive Noob มันยศเดียวกันกับเราเลยเมื่อกี้แต่ว่าตอนนี้เขามา New World แล้วนะ โอเค เรามาดูกัน โอ้โห ดูครับ ลากอะไรเนี่ย เย็ดเท่ โอ้โห ลากแฮมเบอร์เกอร์ยักษ์ ลากไก่ทอดยักษ์ เฟรนช์ฟรายยักษ์ อันนี้อะไร โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ย เราจะได้ลากอะไรใน map นี้ มันจะมีอะไรให้เราเล่นใน map นี้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้แล้วกัน ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเรานี้ต้องลาไปก่อนนะจ๊ะเราไปเจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบาย